มาติดตามประเด็นร้อนในสังคมไทยกับดิฉันจันคณิพาณบางช้าง คุณผู้ชมคะประเด็นงานวิ่งล่าสุดค่ะ ทางเจ้าที่ตำรวจได้เชิญสองสาวผู้จัดงานมาสอบปากคำกว่า 8 ชั่วโมงค่ะ หลังจากที่งานเนี่ยล่มไม่เป็นท่านะคะ พร้อมกับยืนยันค่ะว่าตนเนี่ยถูก organize ถอนตัวกระทันหันค่ะ ซึ่งก็พร้อมนะคะที่จะเยียวยานักวิ่งที่ได้รับผลกระทบทุกคนค่ะวันที่ 25 พฤษภาคม 2568 ค่ะ เกิดกระแสดราม่างานวิ่ง Run for Destination 2025 ที่สวนหลวงร.9 นะคะ หลังจากที่มีผู้สมัครเข้าร่วมจำนวนมาก แต่กลับไม่พบการจัดงาน ซึ่งทำให้ผู้เสียหายเนี่ยเข้าแจ้งความที่สน.ประเวศตั้งแต่เช้าค่ะ เพื่อเอาผิดผู้จัดงานในข้อหาฉ้อโกงประชาชน ต่อมาเวลา 17 นาฬิกาผู้จัดงานซึ่งเป็นหญิง 2 รายค่ะ อายุ 31 และ 42 ปี ได้เดินทางเข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนนะคะ โดยใช้เวลากว่า 8 ชั่วโมง พร้อมกับยอมรับค่ะที่ผิดพลาดนะคะ และยืนยันว่าจะชดเชยความเสียหาย ด้านทางคุณพิตต้านักแสดงสาวชื่อดังค่ะ ที่ถูกว่าจ้างให้เป็นพิธีกรงานวิ่งนะคะ ก็เดินทางมาที่สน.ประเวศเพื่อพูดคุยกับผู้จัดงาน โดยระบุว่ารู้สึกผิดหวังกับเหตุการณ์นี้ค่ะ ก่อนออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะ ร่วมกับผู้จัดงานในเวลา 17:30 น.ค่ะ ซึ่งผู้จัดเนี่ยก็ได้ยกมือไหว้ขอโทษต่อหน้าสื่อมวลชนเลยหนึ่งในผู้จัดงานนะคะก็เผยว่างานนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกที่จัดหลังเปิดบริษัทรับอีเวนต์ร่วมกับหุ้นส่วน โดยได้ขออนุญาตจากเขตประเวศและสวนหลวงร.9 อย่างถูกต้องค่ะ แต่เดิมเนี่ยมีแผนจัดปลายปี 2567 แต่ทว่าผู้สมัครเนี่ยไม่ถึง 100 คนค่ะ เลยเลื่อนมาเดือนพฤษภาคม 2568 ก็คือปีนี้นะคะ และผู้จัดเนี่ยก็ยืนยันค่ะว่ามีการคืนเงิน และลดค่าสมัครสำหรับผู้ที่ยังร่วมงานต่อค่ะ แล้วก็ชี้แจงเพิ่มเติมอีกนะคะว่า เดิมเนี่ยมีการว่าจ้างบริษัท organize แต่ว่าถูกถอนตัวกระทันหัน จึงต้องจัดการงานเองค่ะ ทั้งเวที เต็นท์ทีมงานและอุปกรณ์ทำให้เกิดข้อผิดพลาด รวมไปถึงป้ายไวนิลที่พิมพ์ผิดเป็นปี 2028 ค่ะ และสำหรับของที่ระบุในแพ็กเกจสมัครนะคะ ผู้จัดเนี่ยแจ้งว่าส่งมอบครบถ้วนให้กับกลุ่มนักวิ่ง 600 คนแรกค่ะ ส่วนผู้สมัครรอบหลังนะคะ ได้รับเสื้อและหมายเลขวิ่งทางไปรษณีย์โดยมีสติกเกอร์นะคะ ให้เลือกรับของที่เหลือหน้างานค่ะ แต่ว่าเกิดปัญหาวุ่นวายในวันรับ bib ค่ะ เพราะว่าทีม staff ฟรีแลนซ์เนี่ยจัดการไม่ดีนะคะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีปัญหาหัวหน้า staff นำเสื้อไปจำหน่าย 100 ตัว โดยอ้างว่าจะโอนเงินคืน แต่ว่ายังไม่ดำเนินการค่ะ ผู้จัดเนี่ยต้องไปลงบันทึกประจำวันนะคะ แล้วก็ติดตามเงินคืน ส่วนบริษัทที่ดูแลติดตั้งเวทีแล้วก็เต็นท์เนี่ยก็ยกเลิกงานก่อนวันงาน 1 วันค่ะทำให้ต้องหาทางแก้ปัญหาแบบฉุกละหุกเลย ผู้จัดค่ะยืนยันว่าจะเยียวยาผู้เสียหายอย่างเหมาะสม ขอเวลาหารือรายละเอียด โดยย้ำว่าบริษัทเนี่ยไม่มีนายทุนต่างชาติ เป็นการร่วมทุนกันเพียงแค่ 2 คน และจะยังคงดำเนินธุรกิจต่อไปค่ะ และแน่นอนค่ะคุณผู้ชมว่าทางพนักงานสอบสวนสน.เขตประเวศนะคะ อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อดำเนินคดี หากพบมูลความผิดตามกฎหมายค่ะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมการที่จะจัดงานใหญ่แบบนี้นะคะ การวางแผนแล้วก็ความรับผิดชอบเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะ เราจะต้องมีความพร้อมนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาติดตามกันดูต่อไปค่ะคุณผู้ชมว่าเขาจะเยียวยาอย่างไร แล้วก็นักวิ่งแต่ละคนเนี่ยจะได้รับการเยียวยามากน้อยแค่ไหนค่ะ และคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ และถ้าหากมีประเด็นไหนที่น่าสนใจค่ะ เราจะมาติดตามกันใหม่อีกครั้ง